วันที่14เดือนเมษา
อือฮึ
ฝันว่ามีผู้หญิง แต่งชุดโบราณ3คนไปหากับผู้ชายเป็นทั้งหมด4คนเนาะผู้หญิง3ผู้ชาย1แต่งชุดโบราณ ไปหาที่บ้าน แล้วก็ ให้เดินมาที่ปราสาท พอเดินที่ปราสาทพอเวลาที่เราเดินมาน่ะตรงที่เราเดินมามันไม่ใช่ที่บ้านเรามันเป็นลานโล่งโล่งหมดเลยพอโล่งหมดเลยทีนี้มันเป็นเหมือนโบสมัยโบราณน่ะจะมีคนเยอะแยะมากมายแลกเปลี่ยนสินค้ากันเหมือนสมัยโบราณที่ว่า ไม่มีเงินซื้อคือแลกกันเอาพอแลกกันเอาเสร็จทีนี้ก็ มาถึงนี่พอมาถึงที่ปราสาทเขาก็บอกว่า ให้มาช่วยเปิดปราสาทให้หน่อย ให้มาช่วยรำถวายเหมือนที่ตั้งแต่ผ่านมาไม่มีใครเปิดปราสาทให้เลย อย่างนี้ทีนี้ พาเขาก็พาเขาไปในโพรงของใต้ปราสาทซึ่งโพรงใต้ปราสาทมีอัญมณีล้ำค่าเต็มไปหมดแต่มีพระองค์ตะงานอยู่องค์หนึ่ง พระที่องค์ใหญ่มากเลยเหมือนองค์พ่อโสธรองค์ใหญ่เป็นทองทั้งหมดเลย
อือฮึ
ก็เลยจะมาทำพิธีก่อนวันนี้
ค่ะที่ฝันก็จะมาทำพิธีนะคะน้องนิชา ความฝันบอกว่าอยากให้มา รำหน้าปราสาทที่นี่นะคะ ปราสาทบ้านอนันต์นะคะ FC ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์วันนี้ก็จะมาทำพิธี จุดธูปนะคะเพื่อที่จะทำพิธีในวันที่14มีนาคมนี้นะคะ
ไม่ใช่มีนะเมษา
เป็นความฝันของน้องนิชาวันนี้นะคะเอกก็พา FC มาติดตามน้องนิชาแล้วก็ มา บนบานศาลกล่าวนะคะ แล้วก็มาขอตัวเลขก่อนแล้วก็จะทำพิธีรำถวายวันที่14นี้นะคะ
โอ้ยโชว์โอ้ยเรียบเร็วๆนี้เนาะ
เรียบ
โอ้ยเคลียโมตะมุย
นี่ให้สมเรียกสมพัน
บ่จ้าจัดทุ่มๆก็โอ้ยเราไปตู้ตังตรัง
มุนอ้อยมุนอ้อยโกนเจ้าเธอทมลมเลยแจ๊
เมียน
แจ๊โชแจ๊ เรียบเอ้ย
เมียนสำรอง
แค่นี่แซ่วันที่หนึ่งวันที่หนึ่ง
เจ้าบ้านเรียบ
FC นะคะอธิษฐานจิต ขอให้เสี่ยงทายให้ธูปหล่นมาหนึ่งดอก ได้แล้วนะคะ FC
พูดในจุดไว้
เดี๋ยวให้
ไปเลยลูก
น้อง FC นะคะให้
น่าเนี่ย
ที่
ปกติในใบ
ได้จุดธูปเสี่ยงทายนะคะขอตัวเลขเด็ด
ใบบุญรับ
เก็บตู้
ขอโชคขอลาภกับ ปู่ปราสาทวัดบ้านอนันต์ ค่ะ
ฮานอย
ก็จะมีการ
ฮานอย
นี่น้ำอยู่มาปีนาด้วย
หน้าหลวงพ่อโตโคตมะนะคะทุกปี
คิดว่าเอา
แต่ว่า
ไม่
มี
ส่งมาใหญ่ๆเลย
นั่น
ความฝันนะคะที่น้อง
ตรงนี้ว่าจะไม่เอาอะไรมาเหมือนพี่ว่าจะเอาเทียน
เห็นนางรำไปบอกน้องนิชาอยากให้จะ
หน้าร้าน
มารำถวาย ที่ปราสาทที่นี่นะคะ เดี๋ยวเราจุดธูปสักครู่นะคะ FC
ติดเลยอันจ่าย7,000เอง
ค่ะ FC เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นเลขธูปนะคะ ที่น้องนิชาได้เสี่ยงทาย ขอโชคลาภงวดวันที่1มีนานี้นะคะ2ตัวที่แอดเห็นตอนนี้ก็คือ36ค่ะ FC
ชายก็ว่าคนนะดูอ่ะ
หรือในกรอกโมนะ
กงไหน
ชายที่อ่ะ
แม่กงไม่ใช่ว่า
ค่ะ FC 36 เดี๋ยวรอดูเลขสุดท้าย
ว่าโด ลืมเลยนี่
นะคะ FC
เกิดไว้โดนนกลง
ความฝันของน้องนิชาที่มีผู้หญิง3คนและมีผู้ชาย1คน ไปบอกว่าขอให้มาจัด รำบวงสรวงที่นี่นะคะ
แค่นั้น
ปกติที่นี่ก็จะจัดทุกปีนะคะแต่ว่าน้องนิชาบอกว่าพี่ไก่บอกว่า
อยู่แค่นั้นทำยังไงก็ไม่ไปทำไมต้องไม่ไป
ห่างหายไป
จนอาโดงอาโดยกลองตัวอีกเตี้ยพออาโดยกลอง
4-5 ปีนะคะเพราะว่า
ก็รู้ว่า
ตัวเตี้ย
ไม่ได้มาจัดบวงสรวงที่นี่
ที่ปรับ ไป ใบสีต้นใบสีปากชาม
ท่านก็ได้ไปเข้าฝันน้องนิชา ขอให้มารำบวงสรวงนะคะ
ใบสี
ใบใน
ที่วัดบ้านอนันต์ปราสาทบ้านอนันต์นะคะ FC
ตาน่ะบอกใบหนู
ปรับสบายสีต้นใบสีปากชามใบสีสู่ขวัญ
FC ค่ะ ตัวสุดท้ายมาแล้วนะคะ FC
เหมือนแบตหมดเลยแต่ว่าแบตที่ชาร์จไปนะ
แต่ว่าทางนี้แล้วแต่เรานะ
สิ่งที่แอดอธิษฐานไว้นะคะ ขอให้เป็นเลข 9 9 จริงๆค่ะ
ที่
FC
ท่านก็บอกว่าตัวเองได้คุยแล้วถ้าท่านเป็นวันที่14
369
เมษา
369
ก็ทำ14 เมษาทุกปีก็
ค่ะ FC เป็นเลขที่ตรงกับน้องเฟิร์นเลยนะคะ 6996
แต่ซึ่งแล้วแต่ซึ่งเป็นอย่างเดียวค่ะถ้ามันเกี่ยวอย่างนั้นมันเกี่ยวกับที่งบประมาณ
เนี่ยค่ะ
ก็จัดให้เราจัดเรากระทรวงก็จัดงบให้เราไปเลยที่จะลง
ก็ ได้ตัวเลขเลขเด็ดแล้ววันนี้นะคะปู่ปราสาท
สามวันแรกเรา ทำสุสานบูชาทางนี้ใช่ไหม
ที่วัดบ้านอนันต์
ส่วนกระทรวงก็ แสงสีเสียงวันแรกอยู่นี่วันที่สองก็ประกวดนางงามแต่ว่าจัดงาน3 วันต่อเนื่องเดือนเจระบา
ก็จุดเสี่ยงทายจากน้องนิชาความฝันของน้องนิชา ผู้หญิง3 คนแล้วก็ผู้ชาย 1คน นะคะ
ทีนี้วันแรกก็
ที่ให้มารำบวงสรวงที่นี่
เนาะมูลนิธิละคร
แล้วก็ มีการ
แล้วเมียปัญหามันด้วยการกล้อง
มา เส้นไหว้วันนี้ แล้วก็มาขอโชคลาภนะคะ
แม่รุ่ง
369 FC
กับแม่รุ่ง
ติดตามแอดนะคะ คนมีฝันวันนี้แอดก็มา
แต่ว่าบางจะปรุง
ขอเลขเด็ดให้กับ FC นะคะ งวดวันที่ 1 มีนาคม 2567 นะคะ เดี๋ยวแอดจะไปติดตามคลิปต่อนะคะ FC สวัสดีค่ะ
เวียมันมี ยกอนุมัตินะบ้าง